เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2563 นายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายปรเมธีวิมลสิริ ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมคณะ ลงพื้นที่โครงการบ้านเอื้ออาทรปทุมธานีลาดหลุมแก้ว 2 โดยมีนายชาธิป รุจนเสรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นายอัครพลลีลาจินดามัย กรรมการการเคหะแห่งชาติ นายวิญญาสิงห์อิน รักษาการผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารการเคหะแห่งชาติ และตัวแทนจากหน่วยงานในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ ณ ที่ตั้งโครงการ ตำบลคูบางหลวง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี การลงพื้นที่ดังกล่าว มีจุดประสงค์เพื่อตรวจความพร้อมของอาคาร ที่จะใช้เป็นสถานที่พักอาศัยสำหรับกลุ่มเป้าหมายและประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ในด้านที่อยู่อาศัย โดยการเคหะแห่งชาติได้มีการปรับปรุงห้องพักจำนวน 45 ห้อง ในอาคาร 55 ไว้รองรับประชาชนตามโครงการดังกล่าว หลังจากเสร็จสิ้นการตรวจความพร้อมแล้ว นายจุติ ไกรฤกษ์ยังได้เยี่ยมชมตลาดเคหะประชารัฐชุมชนสุขใจ บ้านเอื้ออาทรลาดหลุมแก้ว 2 พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับตู้ปันสุขของชุมชนอีกด้วย
ก็ได้รับนโยบายจากรัฐบาลนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายมาว่า ให้มาดูแลคนไร้บ้าน คนตกงานที่ไม่มีที่พัก นะครับ แล้วก็คนที่ อยากหาที่พักราคาถูกเพราะว่าค่าครองชีพมันแพงขึ้นทุกวัน ก็การเคหะแห่งชาตินะครับ ก็ได้ มีห้องสำรวจมีห้องว่างที่เนี่ย ที่จะสามารถเช่าได้ในราคาเดือนละ 999 บาทอันวันนี้มาดูความคืบหน้าว่า บ้านที่ได้ซ่อมเนี่ย ดีจริง อยู่ได้จริงอยู่อย่างมีคุณภาพ แล้วก็มีสุขอนามัยที่ดี แล้วก็เชื่อว่านี่จะเป็น ก้าวแรก ที่มั่นคงของการเคหะ ว่าจะสามารถเป็นองค์กรที่รองรับ ทุกข์ของประชาชนในปัจจัย 4 เรื่องที่อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดีครับ
ครับที่ทางการเคหะเตรียมอาคารตึก 55 ในโครงการลาดหลุมแก้ว ซึ่งเป็นโครงการนำร่องที่ท่านรัฐมนตรีอยากให้ คนไทยช่วยเหลือกันในช่วงยุคโควิด -19 ซึ่งเป็นการกระทบที่รุนแรงและมาก อย่างน้อยเคหะในมุมที่อยู่อาศัยก็จะเป็นหน่วยที่ต้องดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว และเคหะเองก็จะบูรณาการร่วมกับพม.ร่วมกับกระทรวงแรงงาน ก็คือเคหะเรื่องหาที่อยู่อาศัย กระทรวงแรงงานอาจจะช่วยเรื่องฝึกอาชีพ เรื่องหางานฝึกหางานให้คนที่จะเข้ามาอยู่ ซึ่งโครงการเราที่เราเตรียมไว้เป็นการนำร่องให้เห็นว่าถ้าเราโมเดลนี้ มันใช่มันได้แล้วมันก็จะขยายมันในชุมชนอื่นๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เรา ระวังอยู่แล้วก็คือการ กลุ่มที่มาอยู่ใหม่เอง ก็จะมีทางพม.คอยช่วยเหลือดูแลเพื่อไม่ให้กระทบต่อการอยู่อาศัยเขาเองก็ต้องปรับตัวในการมาอยู่ชุมชนใหม่ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่ คือบางทีทางชุมชนที่อยู่เดิมก็อาจจะห่วงว่าจะกระทบต่อการอยู่อาศัย อันนี้ทางเคหะทางพม.ระวังอยู่แล้วครับเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับครับครับ